ข้อมูลข่าวสารเพื่อสร้างการรับรู้สู่ชุมชนชาวร้อยเอ็ด เรื่อง หก เทคนิครับมือลดเสี่ยงพายุฤดูร้อน ปภ.แนะ หก เทคนิครับมือลดเสี่ยงพายุฤดูร้อนอย่างถูกต้องดังนี้ หนึ่ง ดูแลที่พักอาศัยให้อยู่ในสภาพที่มั่นคงแข็งแรง ตัดแต่งกิ่งไม้และเก็บสิ่งของที่อาจถูกลมพัดปลิวให้มิดชิดเพื่อความปลอดภัย สอง หากอยู่ในสถานการณ์ฝนฟ้าคะนองหรือลมแรงผิดปกติ ควรรีบไปหลบพายุฝนในที่ปลอดภัย ปิดประตูและหน้าต่างให้มิดชิด และหลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้ประตูหรือหน้าต่างกระจกเพื่อความปลอดภัย สาม ติดตามพยากรณ์อากาศอย่างสม่ำเสมอ หากมีประกาศเตือนภัยควรปฏิบัติตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัด สี่ หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งและสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง อาทิ ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณา หรือเสาไฟฟ้า เพราะอาจเสี่ยงต่อการได้รับอันตรายจากการหักโค่นหรือล้มทับ ห้า งดใช้เครื่องมือสื่อสารและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เพราะแบตเตอรี่มีส่วนผสมของโลหะทำให้เสี่ยงต่อการถูกฟ้าผ่า หก ไม่สวมใส่เครื่องประดับที่เป็นสื่อนำไฟฟ้า และอยู่ให้ห่างจากวัตถุที่เป็นโลหะ อาทิ ประตูโลหะ รางรถไฟ ร่มที่มียอดโลหะ จะช่วยลดความเสี่ยงต่อการถูกฟ้าผ่า สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนนิรภัย หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ด้วยความปรารถนาดีจากนายทรงพลใจกริ่ม ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด